ฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ารถเมล์กับ รถไฟที่อังกฤษเนี่ย มันมาตรงเวลาไหมนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปขึ้นรถเมล์ก่อนนะครับ ถึงไปต่อด้วยรถไฟทีหลังนะครับ ตอนนี้เวลา 9:29 นาทีนะครับ รถเมล์251 มาแล้วนะครับ ชื่อ ตอนนี้เวลา 9:33 นะครับ สรุปนะครับ รถเมล์ก็ มาตรงนะครับ ผมมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ สถานีวอเทมครอสนะครับ รถไฟสาย Great Anglia นะครับ ในแผนที่เนี่ย ขึ้นมาว่า 10:01 นาทีนะครับ เย้รถไฟมาแล้วนะครับ 10:01 นาที รถไฟจะมาเวลา 10:27 นาทีนะครับ ผมนั่งรถขนส่งสาธารณะที่อังกฤษนะครับ นั่งมา 3 ต่อเลยนะครับ รถเมล์1แล้วก็รถไฟ2นะครับ สรุปว่ามาตรงเวลาทุกคันเลย มันทำให้เราวางแผนการเดินทางได้ง่ายมากขึ้นนะครับ จนทำให้ผมมาทัน ทหารเปลี่ยนกะที่พระราชวัง Buckingham ตอน 11 โมงนะครับ